อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับก็นี่ครับมาจัดให้แล้วนะครับตามคำขอนะครับกับชุด jig นะครับ แดงเดือดนะครับนี่ สุดยอดคัน jig นะครับราคาประหยัดนะครับพร้อมลุยทุกน่านน้ำนะครับกับคัน jig Gmax นะครับ พี อี เข้ามา สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะครับมีทั้งสีดำและสีแดงนะครับใครอยากดู นะครับรีวิวคันอย่างเดียวย้อนดู อี พี ที่แล้วได้เลยนะครับอันนี้ตามคำขอนะเขาบอกให้ผมมาจัดชุดเซ็ต jigging นะครับรับปีใหม่ให้หน่อย ก็เดี๋ยวผมจัดเป็นเซ็ตแดงเดือดให้แล้วกันนะครับคู่กับ V-Bass Iron เบอร์ สามพัน นะครับงบประมาณไม่เกิน สามพัน บาทเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นะครับเท่ๆเทพๆนะครับตัวนี้นะครับก็มีสอง weight นะครับสิบสามกับยี่สิบสี่เลือกมาได้เลยนะครับว่าอยากจะได้ weight ไหนนะครับ อ่าคู่กับเจ้า V-Bass Iron นะครับเบอร์ สามพัน นี่ครับ สวยมาก สีแดงด้านนะครับ spool แต่งสีทองนะครับมาพร้อมกับแขน robot นี่ครับแขน robot สีทองนะครับเป็นระบบเกลียวนะครับตัวนี้ห้าลูกปืนบวกหนึ่งนะครับสแตนเลสกันน้ำเค็ม นะครับเบรกเนียนครับตัวนี้แล้วก็น้ำหนักเบา นะคู่กับคันโคตรเทพครับ ยอมงอไม่ยอมหักนะครับ Gmax Jigging นะ เดี๋ยวผมถ่ายสเปคให้ดูนิดนึงนะครับโอ้โหกล้องมันก็ไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะครับนะ พี อี สิบสาม นะครับเอางี้ พี อี สิบสาม นะครับใช้เหยื่อเริ่มต้นสามสิบกรัมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ใครที่ออกทางประจวบหัวหิน นะครับหรือว่าออกใกล้ๆนะครับอ่าเน้นสิบสามนะครับสนุกแน่นอนนะครับแต่ใครที่เผื่อไปลงหลักแก๊สด้วยนะครับเผื่อออกพวกละนงละนองนะครับปลาไซส์สัก เจ็ดแปด โลนะครับก็เล่น weight ยี่สิบสี่นะครับหรือถ้าเผื่อ cast ด้วยเนี่ยก็ซื้อ weight ยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ผมจัดให้ราคาโปรนะครับรวมส่งนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทางร้านจะแถมสายเอ็นให้นะครับหนึ่งม้วนนะครับจะได้พร้อมใช้งานได้ทันที นะแต่ใครอยากอัพสาย พี อี เพิ่มเติมนะครับนะแจ้งได้เลยนะครับตอนนี้มีสายเดนโซ่ของ Japan นะครับเขาลดราคาอยู่นะครับเหลือม้วนละสองร้อยห้าสิบ บาท นะก็สามารถอัพ พี อี เพิ่มได้นะครับ นะครบชุด สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทกับชุด jig แดงเดือดนะครับเทพๆนะ โอเควิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับครอบรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับอย่าลืมเลือก weight กับเลือกสีมาให้พร้อมนะครับเพราะว่ามันมาแค่อย่างละยี่สิบคันเท่านั้นนะครับ นะเดี๋ยวมันจะหมดนะ อ่าโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ